สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งหญิงนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็แฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์น้ำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็แฟนๆที่ผ่านเข้ามาแล้วก็แวะดูคลิปแม่บัวนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้เด้อค่ะเด้อ เป็นจังใดค่ะ ลูกสาวเดินทางเมื่อคืนจากศรีสะเกษกทม แค่ปากซอยนะคะนะคะพ่อเอกพาเดินทางมาถึงกทมด้วยความปลอดภัยนะคะ แต่ว่าระหว่างทางพี่น้อง ระหว่างทางก็มีเรื่องน่ารักน่ารักเนาะ อีหลาแวะปั๊ม แม่บัวก็ได้ก็ไปเบิ่งคลิป ต้องขอบคุณพ่อเอกนะคะ พ่อเอกขยันอัพคลิปลงให้เบิ่งทุกระยะเลยค่ะ ว่าฮอดไสอยู่ไสเฮาก็ได้เบิ่งลูก เฮาก็ได้เบิ่งลูกสาว ถ้ามื้อใดเงียบๆแม่บัวก็สิเข้าไปเบิ่งในเพจ ตามเข้าไปเบิ่งในเพจว่ามื้อนี้อีหลาอยู่ไสไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะก็ได้ฮู้ว่านางเดินทางเข้ากทมนะคะ เพื่อสัมภาษณ์มื้อนี้สัมภาษณ์อยู่รัชโยธินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก่อนอื่นแม่บัวสิไปเว้าเรื่องเมื่อคืนนี้ซะก่อน ระหว่างทางที่แวะปั๊มอีหลากับตื่นเต้นกับรถ น่าจะเป็นรถเทรลเลอร์หรือรถสิบล้อแต่ว่ามันเป็นจอ แอล อี ดี อยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็แล่นไปเบิ่งกับพี่หมอน บัดที่นี่เพิ่นก็มาจูงแขนแม่ไป แต่ว่าคนก็บ่ใครโฟกัสรถเด้พี่น้อง คนไปโฟกัสป้ายทะเบียนว่าซั่นผู้ลางคนก็ว่าสิข้ามโค้งบ่มื้อแลงบ่ว่าซั่นก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆดังๆกันทุกคนนะคะ บัดนี้เราก็มาวกเข้ามาเรื่องงานมื้อนี้มีงานทั้งวันเลยค่ะ พ่อลูกคู่บุญ เพิ่นเข้ามาสัมภาษณ์ทีมคายอ้อเนาะทีมนักแสดงคายอ้อเพิ่นก็พี่หมอนอิงก็พาน้องขึ้นไปสัมภาษณ์กับนักข่าว แล้วก็พ่อเอกเพิ่นก็ถ่ายอยู่ข้างล่างก็ไม่หน่อยเนาะเพียงจี้ แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่แน็ก แล้วก็มีพี่พี่ออมแอม แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่เป็นดาราภาพยนตร์คายอ้อเนาะแต่ว่าพ่อโจเพิ่นกะ เพิ่นกะแจ้งข่าวดีก่อนค่ะ แม่บัวก็สิบอกข่าวดีก่อนว่าเปิดฤดูกาลที่จะถึงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้สปอนเซอร์รายใหญ่พี่น้องเป็นผลิตภัณฑ์ไบโอนะคะ ผลิตภัณฑ์ไบโอนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผม ดูแล ความสวยความงามนะคะ หลายอย่างแล้วก็มีขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อโจด้วยนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ที่มีสปอนเซอร์เข้ามากว่าสิเปิดวงกะ คงสิมีเข้ามาอีกเนาะค่ะเนาะจังใดกะดีใจด้วยนะคะ บัดที่นี่เฮาก็มาเบิงลูกสาว ติดตามลูกสาว ทุกระยะพ่อเอกก็อัพลงให้เบิงตอนนี้ถึงเมเจอร์รัชโยธินแล้วเพิ่นว่าจักน้อยหันตอนนี้เพิ่นอีหลารอสัมภาษณ์เนาะพี่หมอนก็จะถ่ายรูปให้นาฮักนาแพงพี่น้อง บัดที่นี่แม่บัวมาอึ้งตอนพ่อเอกว่า สัมภาษณ์แต่เช้าฮอดค่ำมาสั่นพี่น้อง หลายสำนักที่เขามารอเนาะ มีทั้งทีวีพูข่าวสดนายเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็อีจันแนวหน้า มาดามเมาส์อีหยังหลายหลายที่แม่บัวบ่ฮู้จักอีกก็หลายเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากะเฮาก็ไปตามเบิ่งในเพจข่าวว่าถ้าหม้องใดมีข่าวน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะ อ่า เคยมีนักข่าวช่องหนึ่งเพิ่นบอกว่า พอมาสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง คลิป คลิปมันสิปังมากเลยค่ะ แต่ละคลิปสิปังสิสิดัง สิมีคนอ่านคนเบิงยอดวิวหลาย อันนี้เรื่องจริงค่ะ อันนี้เรื่องจริงแม่บัว เคยเข้าไปดูแล้วสื่อไหนที่สัมภาษณ์ น้องลงในช่อง จะมีคนเข้าไปตามดูตามกดดู เยอะมากก็เป็นกำลังใจให้พ่อกับลูกเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ทำงานหนักกันทั้งวันนะคะ แล้วก็ทีมนักแสดงด้วยนะคะมื้อนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิมีสิมีงานเข้ามาโซนกทมเนาะทุกคนกำลังลงมาไอเดิมเดินทางลงมา ในทีมก็มีคนเดินทางลงมาแน่แล้วก็ผู้ใดที่เป็นทีมค่ะแสดงภาพยนตร์คายอ้อเพิ่นก็จะเดินทางมาออก งานมาให้สัมภาษณ์ร่วมกันเนาะพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็มาเดินทางมารอมีธุระปะปังกันจังไดก็ติดตามทุกเพจทุกช่วงเวลาของอีหลาที่เดินทางมามาทำงานเนาะค่ะเนาะมาทำงานที่กทม แล้วก็จะมีคิวงานทางภาคกลางด้วยนะคะจังใดก็ก็จะกลับน่าจะได้กลับประมาณยี่สิบเจ็ดก็จะมีซ้อมใหญ่เนาะยี่สิบเจ็ดซ้อมใหญ่อยู่บ้านแพง แล้วก็ยี่สิบแปดก็จะเป็นวันเปิดเอ้ยปิดฤดูกาลพี่น้องก็จังติดตามเบิงว่าเมื่อปิดฤดูกาลอีหลาเฮาสิร้องเพลงใด นางจะร้องเพลงอะไร นางจะมีโชว์อะไรให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนะคะ ผู้ใดบ่ได้ไปกะ ติดตามเบิงอีหลาในเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิง พอลูกๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ติดตามดูว่าจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรจะมีการแสดงอะไรหรือเปล่าวันที่ยี่สิบแปด อีกทั้งเป็นยี่สิบเก้าก็เป็นวันเกิดพ่อโจนะคะ กะทาเบิงว่าอีหลาสิให้ของขวัญอีหยังพ่อเนาะปีนี้น้องอุ๋งอิงจะให้รางวัลเอ้ให้ของขวัญอะไรกับพ่อโจนะคะเพราะว่าวันเกิดพ่อก่อนบาทนี้ก็สิเป็นวันเกิดอีหลาวันที่สิบสาม จัดตรงวันอีกแล้วนะคะ รอบกาล่าของภาคอีสานจัดที่ขอนแก่นแม่บัวก็เคยเว้าสู่ฟังแล้วแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่คันหูกะรอติดตามชมนะคะมื้อนั่นนะถ้าผู้ใดไป ถ้าผู้ใดไปเมื่อวันที่สิบสามเวทีใหญ่อยู่ขอนแก่นนะคะก็จะเป็น อะไรที่คุ้มเพราะว่า ครูบาอาจารย์ทั้งขอนแก่นเพิ่นกะน่าจะไปร่วมโตกันอยู่นั่นหลายค่ะพี่น้องเพราะว่า ครูบาอาจารย์ที่มาแสดงภาพยนตร์คายอ้อนี่บางคนมันก็บ่สะดวกสิจะเดินทางเข้ากทมเนาะมีงานมีการอยู่ทางภาคอีสานนะสิเพิ่นก็สิไปเวทีที่ขอนแก่นนะคะเพราะว่า เป็นเวทีใหญ่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปตั้งเลยแล้วก็ฟรีนะคะที่สำคัญคือฟรีแล้วก็ไลฟ์สดฟรี ผู้ใดอยากเบิ่งกะติดตามเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ติดๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นมีงานหยังเพิ่นก็สิ พ่อพ่อโจเพิ่นก็สิโพสต์สิแจ้งมาเบิ่งมาให้เบิ่งแล้วก็ก็ไลฟ์สดก็จะผ่านไลฟ์สดผ่าน ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะทั้ง YouTube แล้วก็เพจนะคะก็ดูว่าจะไลฟ์ทั้งเพจทั้ง YouTube ไหมหรือว่าจะไลฟ์แค่เพจนะคะติดตามชมเบิงเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่ได้ไปผู้ใดได้ไปกะถือว่าเป็นกำไรได้ไปสัมผัสบรรยากาศ ตรงๆได้ไปสัมผัส ดาราใกล้ๆได้ไปเบิงลูกสาวใกล้ๆไปนั่งยิ้มบุยๆฟังเพลงเนาะพี่น้องเนาะ จังใดกะผู้ใดไปก็ขอให้มีความสุขผู้ใดบ่ได้ไปก็ ขอให้ดูอยู่ที่บ้าน แบบมีความสุขคือกันค่ะจิบเบาๆคือกันได้คือกันค่ะหน้าเวทีคือกันค่ะ จังใดกะ ขอให้มีความสุขมากๆกันทุกคนนะคะพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็แฟนคลับแม่บัวนำเด้อค่ะเด้อจังใดก็ฝากช่องน้อยๆของแม่บัวแน่มีหยังกะทักทายเข้ามาในเพจเอใน เพจชัยเดอะบัว ก็มีนะคะแล้วก็ ช่องก็ชื่อช่องชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official นะคะถ้าเป็นเพจก็ชัยเดอะบัวภาษาไทยตรงๆเลยนะคะทักทายกันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะจังไดกะก่อนจากกันคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่บัวในเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า